ไป
โอ้รถคู่บาคือคักแท้
ตามไปนะคะ พระก็มาแล้วนะคะ ว่าจะฉันเพลที่หน้าบ้านลุงนะคะ แต่ฝนตกนะคะ ก็เลยย้ายมาที่นี่ก่อนนะคะร้านป้าซอค่ะ เพราะว่าฝน ตก ตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดนะคะ
ให้เราแต่งตัวเลย
ป้าป้าก็หนูป้าป้าป้าแล้วหนูบอกว่าให้เอา แล้วก็เตรียมให้เรียบร้อยแล้ว
อันมอเตอร์ไซค์เอาออกได้ไหมครับ
มาตาทองนะ
ไอ้ไอ้ฟาง
มาเร็วเร็ว
ก็พอเอาออกได้ปะ
ได้ได้เอาเอาไปทางทางไหนดีเนาะไปทางโน้นเลย
มันมันล็อกอ่ะ
ล็อกล็อกล็อกเพราะว่าของ เจ้าของบ้านเขาล็อก
โอ้เสียดาย
แล้วจะทำยังไงเอาออกไปให้พ้นนั้นก็ได้นะเอาเลยเป็นถอยหลังได้นะ ถอยหลังได้ ถอยหลังได้อยู่
ก็
เขาไม่ยกออกอ่ะ
ช่วยช่วยค่ะ
เอาไปนู่นเลยเนาะ
เออถอยอันนี้ถอยได้รถคันนี้ ถอยหลังได้
ก็ระวังมือมือป้าเพิ่น
ไม่เคยเลยค่ะ
เจ็บไหมฮะ
งั้นของพ่อได้เดี๋ยวได้ได้ เข้าตะแคงนี่เลย
ความจริงอ่ะ ความจริงอ่ะเนี่ยถ้าจะไปโน้นนะเล่นน้อยตรงนี้ มันจะได้ เขาจะนั่งได้เจ็ดคนอันนี้มานั่งนี้น่าเกลียดมาก
ย้ายมาจากหน้าบ้านลุงพล
ยังไม่ พอแล้วทั้งหมดไม่กี่องค์ ทั้งหมดไม่กี่องค์ เจ็ดก็ออกมาหน่อยเดี๋ยวก็ได้แล้วเพราะว่านั้นมากก็นั่งได้เยอะอยู่นะประมาณสองอันนั่นแหละเออสองตัวเนี่ยพอ
ตอนนี้เจ็ดเจ็ดลูกนะ
นี่มันต้องสามมาซ้อไม่งั้นไม่พอเราจะเบียดกัน
เล่นเหลือจักรยานเนี่ยออกไม่ได้เขาไม่ยกอ่ะ
ป้าคุณไม่ได้พูดไปบูธมาโฮต้ากัน
ได้อยู่เนี่ยเจ็ดได้อยู่
เสือไปอุ้มสากมาเร็วๆเกลือนะ
ได้อยู่เจ็ดได้อยู่
ไปไปไปต้นฮัก
มาตัดจับ
เกลืออยู่ในน้ำที่ต้นฮัก ยกเลยได้ไหมพี่
มาสิเฮ้ย
ไม่ใช่ถอยหลังไปก็ได้ถอยหลังไปอย่างเดียว ไปไม่ได้ถอยหลังได้เพราะว่าเขาใส่กุญแจล็อกไว้ ก็ไม่ เห็นว่าไม่มาเราก็เลยไม่ได้บอกเจ้าของ
เอาไปที่เรา
เออถ้างั้นเราโทรให้เขามาถอยแล้ว
ตักนี่ก็ได้เฮ้ย
เขาล็อกเขาล็อก
ร้อน
เมื่อเช้าเราก็จะโทรตั้งแต่เห็นว่าไม่มาเราก็เลยไม่ได้โทรให้เขามา
ใช่
เออไม่งั้นก็โทรให้เขามาเอาออกให้แล้วเออ เราก็เลยเฉยๆไง ไม่อย่างนั้นเราก็จะทำแล้ว
บอกว่าโทรตั้งแต่วันแล้วแกว่าหนูเอาวางก็โทร
เพราะว่าไม่งั้นเราก็โทรให้เขามาออกให้ใช่ไหมล่ะ
ต้องมีโต๊ะโต๊ะวางอะไร
ไปห้องน้ำ
โต๊ะวางพระประธาน
อากาศเท่าเดซ่า
ไม่โต๊ะอะที่วาง
เราจะโทรให้เขามาก่อน
ซื้อหันละเอามาติดมันน่ะนะฮะมันไม่ได้อีก
ของของน้องทำเป็นของเราหนังไม่ให้ยากหรอกของบ้าน ตอนนี้เขา
คือเห็นสองอันนั่นละเอาอีกไปหาอีบอก
แม่ผู้ใหญ่
เพิ่นแม่ผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
ยังยังไปถามมันหัวหมุนละ
แม่ผู้ใหญ่ไม่ได้เอามานะ
อันแบบกระยองนะ
โต๊ะกระยองนี่นะ
กระยองไม่มีค่ะกระยอง
ที่บ้านแม่นะ
บ้านเมียเขาก็ยังง่วงแล้วเขาลงฟ้าก็เขาตื่นคนละมุกเอาคือ
โต๊ะขยอง โต๊ะไม้ไผ่ไงนี่ไงของใครอ่ะ
ไปข้าว
ที่บ้านเขาก็จะเหือนแม่
แกะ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 
แกงเนี่ยมาแกงมาไปทั้งหมดแล้ว
หม้อแกงไม่ได้เอามาบอก
เอามา
เด้หม้อแกงนะ
ได้แต่ยายมันเอาไม่ได้เนี่ย ตอนเอาไว้ตอนนั้นจะเฟื่อง มีเบอร์โทรเขาหรือเปล่า เงินก็หมดโทรไปให้เขามาให้หน่อยเงินหมด
เอาเอ็กซ์ปุ้นหนูเอ็กซ์ปุ้นหนูก่อน
เงินหมดอะไรก็หมดไม่ได้มี
ต้องให้คนพลาดแล้วไปบุญ
โพสโพสโพสท่าครับแม่แม่ผู้ใหญ่โพสท่าหน่อยครับ
ไม่โพสหรอก เราทำบุญอะไรก็ได้
โอ้เจียวบิดเจอ
โอ้หอมเลย
ที่เข้ามาเข้ากับ
เข้าไม่ได้จกบ่สารวัตรมันมีโทษ
อันนี้เราไม่ได้ใส่กระตุก
เอาอะไรอ่ะ ไอ้เขาจะมา เอ็กเอ็กเเอาผ้ามา
โอ้ยยกคู่มาแล้วเวลาไม่ได้ทาจับกระสอบ
วันวันอันนี้ของวันวันคล้ายวันเกิดใครนะ
อ๋อวันคล้ายวันเกิดของเอ่อพี่แว่นมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็เจ้าของร้านนคราช
ต้องทำได้นี่
เป็นเจ้าภาพ
อ๋ออาจารย์วิษณุพงศ์
ไม่ไม่ไม่เจ้าของร้านนคราชอยู่ญี่ปุ่น
อ๋อร้าน
ร้าน
นึกว่าลาน
จกโจมไปที่เลยแล้วหัวฝนตกอีกแล้ว
นี่เรามันอยู่นี่ล่ะปูไหมป้านะปูไหม
ก็เพื่อเอาใส่สีลูกมาที่นี่เอามา คือกัน
ทำปลาป่านแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
พูดข้าวก็อยู่ซุ้มประตูหุ่น
ไม่มีไปเอาไหม อันเลย ตายสิน โยกกระปูมาผิด
อยู่หน้าประตูหั่นละ
หน้าประตูตัวไหน
ประตูจะมันกกมาโยมนะโคโลนู้นแล้วอ้อมๆมานี่นี่
เออเออเออ
ไปเถอะนี่ไปเอา
เออ
ช่องรถนะคะ คำเขาเอ็ดบุญเหรอเขาก็ยังละตอบเหรอเขาเนี่ย ลุงก็เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ ฮะ อะไร
สายสิญจน์นะ
สายสิญจน์ภูเขาท่มไปเอา ไม่เป็นไรนะคะเพราะเราทำบุญไม่เป็นไรคนสองเลย ไม่ได้มีประเด็นอะไร
เอาแกงหนูละ
นัดได้บทหาดนะ แกงหนูนามาแล้วบอก
แกงหนูที่ใส่ละ
นัดเอามาหรือยังผัดนะ
แกงตัวค่อยอันนี้นะ
โอ้ไม่แล้วแกงหนูมา
เอานัดถามนัดสิ
ใครจะไปรู้เนาะของนะ
ไอ้แกงเราเอามายัง ไหน ตัก ไม่มีอ่ะ นู่นอยู่หม้อนู้นหนุน
ได้ทั้งหมดเอาไปเคี่ยนเลย
ไอ้เราตักตรงไหน
เนี่ยอุกน้ำเพื่อคำพอคอยผู้เดียวหัวเถียวเทียมรีบมาคนช้อยช้อยเผือกอะ
ข้าวอยู่นู่น
เอ็ดแล้วก็ไม่เห็น
ข้าวอยู่นู่นเนี่ย
แม่ว่าข้าวอยู่นู่น
แกงก็อยู่นู่น
ผัดนะ
ผักอยู่นู่น ข้าวสวยก็อยู่นู่น
มีถวายผ้าอย่างนี้เลยไหมแม่ใส่จาน
ใส่จานเลยแล้วเราเราก็ยกเป็นอะไรข้าวร่มแถวนี้ก็ได้นี่แถวชายนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาโต๊ะนี่ไปเข้า
นี่เอาไปตรงนั้นดีกว่านะนี่อืมนี่เอามา
ยกยกเอาผู้ชายผู้ชายมาช่วยยกนี่หน่อยค่ะ เอาตัวนั้นบ่
ตั้งไม่ตั้งไม่
แม่ผู้ใหญ่
โอ้ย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  เอาซองเอาซองใบนั่น
มันได้ทุกระบอกได้เจ็ดระบอก
น้ำเปล่าด้วยค่ะ มาดูมาดูต้นฮัก เอาหนูนี่ดูหอน
โอ้ยกองกองกอง กองทุกคนเบิด มันเลยละได้ผู้ไปโยงเฮ้อแต่หุ่นน่ะมันละตกที่ดินไหน
ที่เลย ที่เป็นโพด ยกไปยัง
เอ้าก็โยงหุ่นพลาดนี่แหละเนาะ
เออเข้าไปเลยลูก
นั่นแหละ
ได้ละเดี๋ยวกันคอยกันนึ่งข้าวซุปต้มมันนั้นซุปแล้วก็
เบิ้งไอ้ไหนด้วยครับ
เบิ้งเบิ้งเขาก็ยังเห็นคนสักคน
กำลังยกของ
เอาไปยายให้มัน
ไม่มีรถ
เอาไอ้นั้นขึ้นเธอแน่ไปขึ้นไปเกาะแถวนั้นแน่ภาษาอันนี้นะมีเธอมันลงทึกที่นั้นน่ะ
คอยได้อยู่เอานี่เอาไปน้องแท่
เอาไปแน่ไปใส่ เอาไปเสื้อเอาเสื้อเอาหาจานเสื้อในด้วยต้นฮัก
อืมใหญ่ ตั้งไว้ถึงจะสวยเขา
เอาก็ไม่ได้บอกเนาะเราเราเองอันนั้นเนาะ
เขาแบบต้มหมูนะ
โยงสายสิญจน์มาแล้วนะครับมาจาก นู่นแหละครับองค์ปู่ปาริจิต
แม่ไปคุย
หนาวครับเปียกฝน
อันนั้นน่ะเอามาเปิดแม่ยายโซ่
สวัสดีทั้งสองร้อยเก้าสิบห้าท่านนะครับต้องกราบขออภัยไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ พอดีฉุกละหุกกันมากเลยนะครับ
นะตะปูทั้งเพิ่งละโมนุ่ม
นะครับ
มาตุ
วันนี้อดิศรก็เปียกไปครึ่ง
เออ
ครับผมมาเลย เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ชมบรรยากาศกันแล้วกันนะครับ